หัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของแสงในรายการวีดิทัศน์นะครับ ลักษณะของแสงที่เกิดขึ้นจากการใช้งานนะครับ เพื่อในการถ่ายทำรายการวีดิทัศน์เนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นแสงธรรมชาติ แล้วก็เป็นแสงที่เราประดิษฐ์ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นแสงจากแหล่งกำเนิดต่างๆ เช่นไฟฟ้าหรืออะไรต่างๆ พวกนี้นะครับที่เราจัดขึ้นมานะครับ ซึ่งในภาพรวมเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันว่าแสงทั้งสองประเภทนี้นะครับมีลักษณะที่แตกต่างกันยังไงในแต่ละทิศทางที่ส่องเข้ามานะครับ แล้วก็มีหลักการในการจัดยังไง แต่ก่อนอื่นเนี่ยมาทำความรู้จักกับความสำคัญของแสงในรายการวีดิทัศน์ก่อนว่ามันมีประโยชน์มีความสำคัญยังไงนะครับ โดยจะพูดถึงในแต่ประเด็นนะฮะ ประเด็นที่หนึ่งก็คือแสงเนี่ยช่วยให้ผู้ชมเนี่ยครับมองเห็นรายละเอียดของการแสดงหรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรายการได้นะครับ ถ้าไม่มีแสงสว่างที่เพียงพอนะครับ การมองเห็นของผู้ชมนี้ก็อาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดเจนนะครับ มองไม่เห็นรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งก็จะส่งผลเสียต่อการที่จะสื่อสารกับตัวผู้ชมนะครับ ประการที่2ก็คือแสงเนี่ยจะเป็นสื่อที่ช่วยนำสายตาของผู้ชมให้มองเห็นจุดที่เราต้องการจะเน้นในหน้าจอนั้นๆนะครับ เช่นเราต้องการที่จะเน้นตัวละครตัวใดตัวหนึ่ง หรือนักแสดงหรือพิธีกรนะครับ เราก็พยายามที่ต้องจัดแสงให้แสงนี่มันส่องเข้าไปสว่างตรงบริเวณที่เราต้องการจะเน้น ในขณะที่แสงบริเวณอื่นอาจจะเบาลงหรือว่าลดความเข้มลงนะครับ เพื่อให้จุดสนใจนี่มันมองเห็นได้ชัดเจนว่าณขณะนั้นเนี่ยเราต้องการให้ผู้ชมมองเห็นจุดใดเป็นจุดสำคัญ ประการที่3นะครับ แสงช่วยสร้างมิติแล้วก็ความหลากหลายให้กับพื้นผิวนะครับ ช่วยทำให้พื้นผิวอาจจะเป็นฉากเป็นสถานที่ต่างๆนะครับ มีความสวยงามเด่นชัดนะครับ มองเห็นได้ในลักษณะที่สะท้อนหรือว่าสื่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรื่องราวตอนนั้นนะครับ ถ้าเกิดเรามองไม่เห็นรายละเอียดของสิ่งต่างๆนะครับ อาจจะทำให้ความรู้สึกความสวยงามหรือความสนใจของผู้ชมเนี่ยลดน้อยลงไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นแสงจึงมีความจำเป็นที่นอกเหนือจะสร้างจุดสนใจให้กับตัวเรื่องราวนักแสดงในภาพแล้วเนี่ยยังต้องคอยแสดงรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เป็นฉากต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้เห็นได้ชัดเจนเช่นเดียวกัน และประการสุดท้ายนะครับ แสงยังช่วยสร้างในเรื่องของบรรยากาศนะครับ เรื่องของอารมณ์ของภาพที่เกิดขึ้นนะครับ ให้กับคนผู้ชมนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะออกแบบการจัดแสงเนี่ยเพื่อสะท้อนบรรยากาศหรือเรื่องราวณห้วงเวลานั้นๆนะครับ ที่เรากำลังดำเนินเรื่องอยู่ เพื่อต้องการให้ผู้ชมได้ซึมซับได้เข้าใจความรู้สึกของนักแสดง หรือตัวละครหรือเข้าถึงบรรยากาศของเหตุการณ์นั้นๆที่เราต้องการจะนำเสนอ อันนี้ก็เป็นความสำคัญของแสงนะครับที่เข้ามามีบทบาทในงานวีดิทัศน์นะครับ ในเรื่องของแสงที่ใช้ในการถ่ายทำวีดิทัศน์นะครับ อย่างที่เรียนแล้วว่าเรามีทั้งส่วนที่เป็นแสงธรรมชาติ แล้วก็แสงที่เป็นแสงจากไฟประดิษฐ์ เช่นจากหลอดไฟหรือแหล่งกำเนิดแสงอื่นๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นการถ่ายทำนอกสถานที่นะครับ เรานิยมใช้แสงจากธรรมชาติ ซึ่งแสงจากพระอาทิตย์นะครับ จะให้สภาพแสงที่ดูธรรมชาติ แล้วก็ดูซอฟต์ดูนุ่มนวลกว่าการใช้แสงประดิษฐ์นะครับ เพียงแต่ว่าในการถ่ายทำนอกสถานที่เนี่ยต้องคำนึงถึงเรื่องของระยะเวลาที่เหมาะสม นะครับ ถ้าเราไปถ่ายในช่วงที่แดดแรงเกินไป ภาพที่ออกมาก็จะไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นการถ่ายทำเนี่ยถ้าถ่ายในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเนี่ยจะได้สภาพแสงที่ดีกว่า แต่ในทางปฏิบัติบางทีเราไม่สามารถที่จะ control หรือควบคุมในเรื่องของเวลาที่จะถ่ายทำได้ เพราะฉะนั้นบางทีเราต้องมีส่วนประกอบอื่นมาเกี่ยวข้องนะครับ จะเป็นเรื่องของการใช้แผ่นสะท้อนแสงเพื่อช่วยเพิ่มแสงบริเวณใบหน้านะครับ หรือว่าการใช้แสงไฟจากโคมไฟต่างๆ มาเพิ่มแสงในกรณีที่แสงสว่างมีไม่เพียงพอนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าแสงสว่างพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแสงธรรมชาติหรือแสงประดิษฐ์เนี่ยมันมีทิศทางของแสงมีรูปแบบของแสงที่แตกต่างกันอย่างไงนะครับ